อือหือ อือ อร่อยกำลังดี น้ำส้มสายชูมันเกี่ยวอะไรกับผักดองของเรา เกี่ยวค่ะ เกี่ยวเต็มๆเลย ฉันบอกเธอหมดแล้วนะ เธอต้องดูให้จบนะคลิปฉันน่ะ กะหล่ำปีเราจะแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างให้สะอาดสะเด็ดน้ำ ส่วนกะหล่ำม่วงนะคะ Sirin ก็จะแช่น้ำไว้ก่อน ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ให้สีเขาออกมา แล้วเราก็จะล้างน้ำสะเด็ดน้ำนะคะ เวลาเพื่อนๆล้างผักล้างหลายๆรอบมันจะได้สะอาด สวัสดีค่ะ มาตามคำขอนะคะ ผักดอง ผักดอง <laughs> ตอนแรกว่าอาทิตย์นี้จะไม่ขายหมูทอดนะ ก็ต้องขายนะคะ เพราะว่ารับปากคุณเพื่อนไว้แล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดคลิปก่อนหน้านี้ครบห้าร้อยไลค์ก็จะทำผักดองให้นะคะ ตอนนี้เกินแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ผักดองนะคะ ซิลินทำไว้กินคู่กับของทอด เพราะว่าผักดองรสชาติเขาจะเปรี้ยวหวานเค็มอย่างเงี้ย กินกับของทอดอ่ะมันจะดีมาก มันจะแก้เลี่ยนมาก ตัดเลี่ยนได้ดีนะคะ ทำให้ลูกค้าของเราน่ะกินของทอดเราได้เยอะขึ้น ผักดองสามรสนะคะ ก็เหมือนสูตรชาวบ้านทั่วไปก็จะมีน้ำส้มสายชู น้ำตาล แล้วก็เกลือสามอย่างเท่านั้น ทีนี้น้ำส้มสายชูเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นวางอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันก็มีหลายอย่างเนาะ ทั้งน้ำส้มสายชูที่มาจากแอปเปิล น้ำส้มสายชูขาว หรือน้ำส้มสายชูจากผลไม้ หรือไวน์ต่างกันยังไง แล้วคำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย น้ำส้มสายชูมันจะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันคืออะไร เดี๋ยวซิลินจะมาอธิบายให้นะคะ ตอนนี้เรามาทำน้ำดองกันก่อน น้ำดองของซิลิน ซิลินจะใช้น้ำส้มสายชูที่ทำมาจากแอปเปิลนะคะ ชอบ เพราะว่า กลิ่นหอมอะ แล้วก็เขาละมุนไม่เปรี้ยวโดด น้ำส้มตัวนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สัดส่วนน้ำส้มสายชูหนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลหนึ่งถ้วยตวง เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟนะคะ ให้เขาละลาย เดี๋ยวเราตั้งไฟสักพักนะคะ แค่น้ำตาลกับเกลือละลายก็ปิดไฟได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำตาลกับเกลือของเราละลายเรียบร้อยแล้ว ซิลินจะทิ้งเขาไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ให้เขาเย็น ลืมบอกไป วันนี้ขออนุญาตหนึ่งวันนะคะ เพื่อนๆมาจะเห็นว่ามี การตกแต่งครัวอย่างสวยงาม ช่วงนี้เป็นเทศกาลฮาโลวีนเนาะซิลินก็ขอเอามาตกแต่งฉากหลังนิดนึง เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลนี้นะคะ ขอสักคลิปนะจ๊ะ แล้วทำไมซิลินต้องมาพูดถึงน้ำส้มสายชูมันเกี่ยวอะไรกับผักดองของเรา เกี่ยวค่ะ เกี่ยวเต็มๆเลย เพราะว่าน้ำส้มสายชูเมื่อเปอร์เซ็นต์มันไม่เท่ากัน ความเปรี้ยวไม่เท่ากันแน่นอนอยู่แล้ว เวลาคุณดองอ่ะ คุณก็จะได้รสชาติไม่เหมือนกัน ซิลินใช้ตัวนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนก็คือ หนึ่งถ้วยตวง น้ำส้มสายชู หนึ่งถ้วยตวง น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ มันจะได้น้ำดองที่ออกมาพอดีที่ซิลินชอบ แต่ถ้าเพื่อนๆไปเอาน้ำส้มขาวตัวเนี้ย ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อะไปดอง เวลาทำน้ำดองออกมามันก็จะเปรี้ยวโดดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆใช้น้ำส้มสายชู แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเพิ่มน้ำตาลไปอีกครึ่งถ้วยตวงนะคะ ฟังดีๆนะ เพิ่มน้ำตาลไปอีกครึ่งถ้วยตวง ถ้าเป็นน้ำส้มสายชู แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจตรงกันนะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวให้สูตรไปไปทำมา พี่ซิลินโหมันเปรี้ยวมากเลย ทำไมไม่เห็นเหมือนพี่ที่พี่บอกอร่อยเลยฉันบอกเธอหมดแล้วนะ เธอต้องดูให้จบนะคลิปฉันน่ะ อืม แล้วน้ำส้มสายชูที่ทำจากแอปเปิลตัวนี้เป็นน้ำส้มสายชูที่ทำจากฟอร์มบวชทำจากผลไม้ ความเปรี้ยว เท่ากัน แต่เขาจะให้กลิ่นไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะเปรี้ยวเหมือนผลไม้เปรี้ยวๆอ่ะ ตัวนี้จะหอม ซิลินซื้อตัวนี้มาเอาไว้ทำซอส มีซอสของฝรั่งเศสหลายตัวเลยนะ ที่ใส่น้ำส้มที่ทำจากฟอร์มบัวส โอ้ย หอม <laughs> เข้าใจตรงกันนะคะ ทีนี้การดองผักซิลินก็อยากให้เพื่อนๆเลือกผักที่เป็นผักเนื้อแข็ง ถ้าอยากจะได้ผักกรอบๆนะ อย่างเช่นผักแครอท กะหล่ำปี กะหล่ำดอก อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะให้ความกรอบส่วนพวกแตงกวาเนี่ย ถ้าอยากจะได้ความกรอบนะ ซิลินแนะนำให้ดองเป็นลูก ซื้อแตงกวาลูกเล็กๆ อย่างเงี้ย ดองเป็นลูกจะได้ความกรอบมากกว่า หรือจะหั่นก็ได้ แต่ดองไม่ต้องนานนะ ดองแค่ข้ามคืนเดียวก็ได้กินแล้ว ทีนี้การดองของซิลินน่ะ ซิลินก็จะดองเหมือนเราทำน้ำอาจาดที่จิ้มหมูสะเต๊ะอ่ะนึกออกไหม ซิลินก็จะเพิ่มหอมหัวแดงลงไปด้วย แล้วก็ซิลินก็จะใส่พริก ทีเนี้ยพริก มันเผ็ดเนาะ ขายให้ลูกค้าไม่ได้นะคะ มันเผ็ดเกินไปฝรั่งกินไม่ได้นะจ๊ะ Sirin ก็ใส่เป็นพริกหยวกสีแดงหรือสีเขียวแทนนะคะ เพื่อให้เขามีสีให้น่ากินขึ้น ส่วนกะหล่ำปีม่วง Sirin ไม่เคยดองนะคะ ตั้งแต่ทำผักดองมา เพราะว่ากลัวสีมันไม่สวย แต่ปรากฏว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว Sirin ลองทำดู เออสีมันก็ไม่สวยอย่างที่คิดจริงๆด้วย ก็เลยไม่ดองละ เอาไว้แต่งโรยหน้าแล้วกันเนาะกะหล่ำปีม่วงให้สีมันจัดจ้านอะเวลาจัดแต่งจานมันจะได้ดูแบบสีฉูดฉาด Sirin ชอบแบบนี้ อันนี้นะคะ Sirin ดองไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานวันศุกร์เนาะ วันนี้ที่อัดคลิปอยู่คือวันเสาร์แล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์ขายของ Sirin ว่างเมื่อไหร่อะไรนิดๆหน่อยๆทำได้ Sirin ต้องรีบมาเตรียมของทำของก่อนเพราะว่างานของเราเยอะ อันนี้ Sirin ก็ขออนุญาตดองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำดองก็ตัวนี้เลย เออแล้วทำไม Sirin ไม่ผสมน้ำก็ไม่รู้จะผสมน้ำทำไมอะค่ะ เพราะว่าอย่างนี้มันก็อร่อยอะ เห็นหลายๆสูตรเขาต้องผสมน้ำให้แบบน้ำมันท่วมท่วมอย่างนี้ใช่ไหมอะ Sirin ว่ามันไม่จำเป็นอะ Sirin เอามาคลุกคลุกคลุกแบบนี้ทิ้งไว้สักประมาณสามชั่วโมง สี่ชั่วโมงแล้วก็เอามาคนแบบเนี้ย คนคนคนใหม่ปิดฝาแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้มันก็ รสชาติมันก็เท่ากันนะคะ Sirin ก็เลยชอบแบบนี้มากกว่าเพราะในน้ำอาจาดของเรามันมีเกลือตั้งหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยเกลือเนี่ยมันจะไปดึงน้ำในผักออกอยู่แล้วถ้าเราใส่น้ำเข้าไปอีกมันก็เจิ่งนองเต็มตลิ่งแล้วมันไม่เข้มข้นน่ะ Sirin ชอบแบบนี้นะจ๊ะ พูดเยอะไปป่ะเนี่ย พูดเยอะไปต้องขออภัยนะคะ ถ้าท่อนไหนคนดูบางท่านไม่อยากชมก็กดข้ามๆไปได้นะจ๊ะ อันนี้ใช้ได้ละ เนี่ยอย่างอันเนี้ย อันนี้ประมาณครึ่งหัวกะหล่ำปีอะ Sirin ไม่ได้เทหมดนะคะ Sirin ใช้ประมาณ ครึ่งเดียว ตอนนี้มีผู้ติดตามหลายๆท่านนะคะเป็นแม่ค้าเหมือนกันเป็นแม่ค้ารถฟู้ดทรัคก็เยอะนะคะขอบคุณนะคะ พูดถึงรถฟู้ดทรัคหน่อย รถฟู้ดทรัคเนี่ยนะเป็นอะไรที่ สะดวกมากเลยนะแต่ข้อเสียของเขาคือมันมีน้ำจำกัด ถ้าเราจะใช้น้ำในรถฟู้ดทรัคอะถ้าไม่มีสายยางที่ไหนมาต่อนะเราก็จะต้องขนน้ำจากที่บ้านไปเพื่อที่จะไปล้างผักเอ่ยทำความสะอาดเอ่ยซิลินขอแนะนำแม่ค้าที่มีรถฟู้ดทรัคนะคะของทุกอย่างอย่างเช่นผักอย่างเงี้ยควรจะทำความสะอาดก่อนเตรียมของก่อนที่บ้านนะคะใส่กล่องใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้วค่อยยกไปไม่ควรจะเอาผักไปล้างในรถฟู้ดทรัคนะคะเพราะการล้างผักเนี่ยมันใช้น้ำเยอะ อย่าไปขี้งกอย่าไปขี้เหนียวใช้น้ำเยอะล้างไปล้างไปเยอะๆนะคะสำคัญนะจ๊ะ ค่อยๆคลุกอย่างเงี้ยให้เขาเข้ากัน แค่นี้เสร็จแล้ว ไม่ต้องใช้น้ำดองเยอะด้วยแล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณสามชั่วโมงซิลินก็มา คลุกคลุกอีกทีหรือไม่ก็มาดูอีกทีพรุ่งนี้ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วอ๋อซิลินลืมใส่อันนี้ หอมแดงหรือเอชาลอตนะคะ เพิ่มรส ใครอยากจะใส่กระเทียมก็ใส่ได้นะจ๊ะ อืม แล้วที่สำคัญอย่าลืมชิมนะคะทำกับข้าวทุกอย่างทำอาหารทุกครั้งต้องชิมเก่งมาจากไหนก็ต้องชิมเชฟระดับโลกเขายังชิมเลยคุณต้องชิมนะว่าคุณชอบไหม นี่คือสัดส่วนที่ซิลินชอบของซิลินแต่ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวกว่านี้หวานกว่านี้เค็มกว่านี้ก็เพิ่มเอาได้นะจ๊ะ ใส่ในแบบที่ชอบ กินในแบบที่ใช่ และส่วนตัวนี้พริกนะคะซิลินก็จะเอามาดองกินเอง ว่าเหลือหน่อยเสียดายอ่ะอ่ะใส่ไป อืม เสร็จแล้วซิลินก็จะเอาไปเข้าตู้เย็น เนี่ยเนี่ยโอ้ยกรอบกรุบกรุบ ขอกินอันนึงนะ อือหืออือ อร่อยกำลังดี เรียบร้อยแล้วค่ะ ผักดองของซิลิน คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้โหบัวอาเบียนโต เดี๋ยวไปดูต่อคลิปหน้านะจ๊ะ หมูทอดกินคู่กับผักดอง แล้วก็มีข้าว มันเลิศนะยู เนี่ยกะหล่ำปีเนี่ยก็เหลือ อันเนี้ยก็เหลือมา กะหล่ำปีม่วงเนี่ยเหลือตลอดอ่ะ เอามาทำแต่งจานแต่งอะไรแบบเนี้ยสวย ไปค่ะ ไปค่ะ นอนแล้วค่ะ นอนแล้วค่ะ